เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรงแรมสวิสโฮเทล กรุงเทพรัชดา สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน จัดงานสัมมนารับฟังความคิดเห็นต่อผลการศึกษาในโครงการศึกษาวิเคราะห์และทดสอบโครงคัสซีและตัวถัง เพื่อกำหนดอายุการใช้งานรถโดยสาร โดยมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิศวกรรมยานยนต์จากกรมการขนส่งทางบก และทีมนักวิจัย MTEC สวทช มาชี้แจงแนวทางและผลการศึกษาของโครงการที่ต้องการให้รถโดยสารสาธารณะได้รับการบำรุงรักษามากขึ้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้โดยสาร และเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนจากการเสื่อมสภาพชำรุด
การวิจัยครั้งนี้นะครับเรามุ่งไปที่คัสซีหรือโครงคัสซีของรถโดยสารเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าอายุนานที่สุดของตัวรถนะครับเป็นชิ้นส่วนหลักที่บอกได้เลยว่าตัวรถจะมีความแข็งแรงหรือไม่ อันดับที่ 2 คือตัว body หรือตัวถังของรถโดยสารก็จะเป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่ง เรามีการศึกษาประกอบกันว่าทั้ง 2 ชิ้นส่วนหลักเนี่ยจะมีอายุการใช้งานเท่าไหร่ โดยทำการเก็บข้อมูลจากการเดินรถจริงนำเข้ามาเป็นข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณและวิเคราะห์ครับ
สำหรับโครงการดังกล่าว ทีมนักวิจัยได้ดำเนินการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้าน ตั้งแต่การศึกษาแนวทางจากต่างประเทศ การลงพื้นที่จริง เพื่อศึกษาและเก็บข้อมูลอายุรถโดยสารประจำทางที่เหมาะสมด้านความปลอดภัยเชิงวิศวกรรม ตลอดจนศึกษาปัจจัยเชิงเศรษฐศาสตร์ หรือจุดคุ้มทุนต่อผู้ประกอบการ รวมถึงมีข้อเสนอแนวทางการซ่อมบำรุง และการตรวจสภาพระบบต่างๆของรถโดยสารสาธารณะ
ก็ได้มีการลงพื้นที่คุยกับผู้ประกอบการต่างๆทั่วประเทศนะครับผมซึ่งจากผลการศึกษาที่ได้เห็นในวันนี้ก็ได้มีการนำเสนอไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามาตรการจากภาครัฐเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะเข้ามาช่วยในการ subsidize ผู้ประกอบการนะครับให้สามารถเดินรถได้อย่างมีความคุ้มค่าคุ้มทุน ซึ่งปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งก็คือการตรวจสภาพการซ่อมบำรุงนั่นเอง คณะวิจัยก็ได้นำเสนอวิธีการต่างๆออกมานะครับโดยสรุปแล้วในโครงการนี้นะครับเรามีการเสนออายุรถโดยสารที่เป็นผลมาจากการศึกษาในมุมมองเชิงวิศวกรรม เชิงเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ยังเพิ่มวิธีการในการขยายอายุรถโดยสาร ด้วยการตรวจสภาพการซ่อมบำรุงต่างๆตอนนี้ก็เป็นแนวทางที่เราเสนอในวันนี้ครับ
สำหรับการเปิดรับฟังความเห็นต่อผลการศึกษาในครั้งนี้มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงผู้ประกอบการทั้งผู้ผลิตและผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะ ให้ความสนใจมาร่วมรับฟัง และมีข้อเสนอแนะต่อผลการศึกษาในโครงการดังกล่าว
ถ้ามุมมองในเชิงของวิชาการนะครับผมเห็นด้วยนะครับในการหาค่าต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับคัสซีแต่มันจะแยกเป็น2ส่วนนะครับกับการบังคับการใช้กฎหมายควรจะมีมาตรฐานจากนานาชาติต้องมีมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ
ก็เป็น การสัมมนาที่ดีนะครับ อายุการใช้งานคนยังมีอายุเลยครับ เครื่องจักรก็ต้องมีอายุ เราผู้ประกอบการเนี่ยต้องการครับของที่มีคุณภาพ จริงๆ เราต้องการยิ่งกว่านั้นอีก เราต้องการรถใหม่นะครับ แต่มันเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการทั้งสิ้นเลยครับ
ผู้ประกอบการก็อยากได้ใช้รถยาวๆทางภาครัฐก็อยากมีกฎระเบียบอะไรออกมาบังคับคงต้องหาจุดกึ่งกลางคืออะไรแล้วก็สุดท้ายสมประโยชน์ที่สุดของทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้ให้บริการมันจะอยู่ที่ตรงไหนก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้มีการทำวิจัยและคงต้องหาข้อมูลกันเพิ่มเติมว่ามันจะมีบทสรุปยังไงเป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มีความอยู่รอดของผู้ประกอบการด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามผลการศึกษาวิจัยในโครงการนี้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือภาคส่วนต่างๆสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดผลการศึกษาของโครงการได้อีกทั้งยังสามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นและส่งข้อเสนอแนะได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์
แนวทางต่างๆ เราพยายามจะศึกษาให้ละเอียด แล้วก่อนที่จะนำข้อมูลใดๆไปใช้เชื่อว่ากรมการขนส่งทางบกก็จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกท่านต่อไปครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเข้าไปศึกษาแล้วก็ให้ความเห็นเราเยอะๆครับเรายินดีมากครับ